สวัสดีครับพบกับมื้อนี้มาพ้อกับช่องปัญญาพากินนะครับ มื้อนี้ มีเมนู มาแนะนำครับพี่น้อง โหยหมูครับผม นี่ครับหน้าตาครับผม โหยหมูนี่มีน้ำจิ้มพร้อมครับพี่น้อง แล้วก็ผักเครื่องเคียง มื้อนี้ ได้แขกรับเชิญครับได้พี่ชายได้พี่ได้น้องเฮาเดี๋ยวมานำครับนี่ครับ พี่จ่าครับผม
สวัสดีครับผม
ครับผม มากินน้ำนองน้ำนมมื้อนี้ครับให้เกียรติมากินน้ำนองน้ำนม กะมาเบิ่ง มาลองชิมกันเบิ่งครับกับช่องปัญญาพากินนะครับ วันนี้ เดี๋ยวมาว่ามันสิเป็นจังได มาลองเบิ่งน้ำกันครับ อ่ะ มีผักยังไงครับพี่จ่าครับผม
นี่ผักอันนี้ผักอีเลือด
ผักคุณเลือด
ผักคุณเลือด
ครับ
ภาษาไทยจังหวะ
แต่ที่มี
ผักชะพู
ชะพูครับชะพูชะพู อันนี้สิมีโหระพาครับโหระพา อันนี้สิเป็นเคียงเคียงนะครับ
เคียงบ้านเฮาแหละครับ
ครับผมแล้วที่มีกะหล่ำแน่ต้นหอมแน่ ที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่แหละครับ พริกสดกระเทียมตะไคร้ครับแล้วก็กะปิครับผม ที่เป็น เคียงเคียง เอาง่ายๆคือจะเป็นเคียงเคียงนะครับกับขนมจีนข้าวปุ้น
ขาดของดีเหรอ
ของดีที่สำคัญที่สุดคือเป็นอย่างครับพี่จ่า
นี่เด้ แค่ตดหมาเอาซั่นนี่เพิ่นว่า
โอ้นี่ล่ะของแท้ครับพี่น้อง
ของแท้แต่ภาษาไทยเอิ้นว่าหยังบุนี่
จังหวะผมก็บ่ฮู้จัก
ก็สิว่าแค่ตดหมาอยู่บ่
ตดมาตดหมูไปซั่นตัวเนาะครับเนาะ
เอา
เอา มาลองแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง ครับ
เอา
น้องไม่ไงรุ่นครับผม มาเด้อบัดนี้มา
จัดเลยเนาะมันยังมากมายเนาะ
บ่ต้องเอียงมาเฮาง่ายๆอยู่แล้วครับเพราะมัน สไตล์ ง่ายๆครับเฮ็ดง่ายๆ เดี๋ยวสิ ให้เจ้าภาพ ลองมึงก่อนครับ ว่ามันเป็นจังได ใส่เข้าไปครับ นี่ครับผัก พริกนะครับโอ้พริกนี่ขออนุญาตตุ้ยกับพริกจักหน่อยเลยครับมันค่อยสิกลมกล่อมครับ
ต้องใส่มือดิอาจารย์
ต้องใส่มือครับ
มันจัง
แต่ว่าอันนี้นี่สิใส่ซ้อนแน่อยู่
ได้รสชาติดิ แม่น
อันนี้สิใส่ซ้อนแน่ใส่ตัวย้อยครับผม เอาจากตอนน้อยๆก่อนครับเอาจากคำน้อยๆก่อน มากินน้ำกันครับพี่น้อง โอ้ฝนก็ดีครับหัวตะตกนี่แหละครับ ในรอบจัก ปีนึงก็ว่าได้ครับนี่หัวตะตกแรงนะเพื่อนน้ำส้ม เฮ็ดคลิปมือฝนตกพอดีครับมาลองซิมเบิ่งพี่น้อง ยังคมคือเก่าครับพี่น้อง
อืมต้องคำยังไงเนาะมันจะเป็นแซ่บเนาะอืม
ต้องทำยังไงครับจ้าครับ ได้ไป เป็นไงครับพี่จ่าครับเป็นไง
คมคือเก่า
คมคือเก่าเนาะ
คม คือเก่า
ถือว่าเมนูนี้เป็น ซิกเนเจอร์ของอำเภอน้ำโสมนะครับเพราะว่าทีมงานอยู่ทางอำเภอน้ำโสมครับผม จังหวัดอุดรธานีครับ ถ้าฝากพี่ฝากน้องถ้าผ่านมาทางพี่อยากกินโย้ยหมูโย้ยเป็ดโย้ยอิหยังก็แล้วแต่ ผ่านมาทางนี้ ทักมาโทรมาได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าพี่น้องอยากกินเมนูใดเป็นตาแซ่บบ่อยากแซ่บก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยว บ่าวปัญญาพากินจะจัดให้นะครับ ขอฝากช่องน้ำครับพี่น้อง ได้คำที่สองแล้วป่ะครับพี่จ้าครับ โอ้มาทานครับโอ้ดีลองพันเบิกอีกก้อนครับบาน คลิป ฝากพี่น้องครับผม ให้ติดตามในเด้อช่องน้อยๆว่ากำลังขึ้นใหม่ครับ แต่แม่นเด็กนักเรียนกับอนุบาลครับหัวตะเขาโรงเรียนครับ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe พอได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม มาลองมึงดูคำที่สองบานโอ้บางทีบักพริกอะ คมขนาดครับบักพริก เดี๋ยวนี่
หยุดบ่ได้ละบัดนี่
หยุดบ่ได้เลยนะครับบัดนี้ก็ได้สตาร์ทแล้ว โอ้แต่ว่าขาดอยู่แนวหนึ่งครับ
อืม ขาดเนี่ยเดียวเนาะ
ขาดแนวเดียวครับ โอ้แต่ว่ากันตำเข้าไปนี่มีแห้งขนาดครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าครับต้องเอา น้ำเก๊กฮวยหรือว่าสไปซ์น้ำโสมครับมาลองเบิ่งครับพี่น้อง มา บ่เว้าหลาย พี่น้อง
ป้าก็ห้องแล้ว
ฟ้าก็ห้องแห้งแล้วฝนก็จักสิตกบ่ตกห้องอยู่ลมทั้งลมครับ มาครับ คำที่สองครับบาทนี่ พี่แม่น้องเบิ่งไหมเนาะ เดี๋ยวเป็นหน้าตา โดยหมูจะมีน้ำจิ้มด้วยครับ เดี๋ยวมื้อหน้า เฮ็ด วิธีการทำให้ครับ
มาแล้วลมมาแล้วลมมาแล้ว ครั้งเราเนี่ย
โอ้ลมกับพัดนะครับพี่น้องเอ้ย
มาแล้วลมมาแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้
โอ้ยเนาะ
ได้บรรยากาศคักกันแท้บัดนี้
ในบรรยากาศครับพี่น้อง นี่ก็จะได้ขออนุญาตเย็บ จะคำ จะพูดละคำครับโปรเนี่ยโอ้ยลมมาแห้งครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าสิจัด คลิปใหม่
ไปเยอะๆเขาไม่เยอะด้วย
โอ้ขอบคุณนะครับพี่จ่าครับ
ไปมัดผักยัง หามัดกับได้ครับ เข้ากับทุกผัก เมนูนี่
แม่นครับ แต่สิ่งที่ขาดบ่ได้คือ นี่ครับ เกียร์ตดหมาครับ ขาดบ่ได้แห้ง บ่แม่นมันเหม็นนะครับพี่น้องมันมันครับ ลองกินเบิ่งครับซื้อมันบ่น่ากินซื่อแต่ว่ามัน กินเข้าไปแล้วมันมันอีหลีครับ ลองเบิ่งอีหลี โอ้ยเบิ่งลมพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงลมเนาะพี่น้อง อยากทำครับบาดเนี่ย นี่จับคำนี้ไหม โอ้เป็นไงครับ
คมก็เก่า
โอ้สวัสดีครับหัวหน้าครับ กำลัง นี่ครับ โอ้บ่ได้ไกล จากหน้าเวลานั้นก็มาไรเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลาไกลเวลานั้นก็ดวนมาตึ้งฟ้าตึ้งฝนพี่น้อง มื้อนี้ได้ขอ อำลาพระจาก ขอพี่น้อง FC ทั้งอยู่ บ้านเฮาหรืออยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศ ขอให้หาเงินมันๆเด้อขออยู่ดีมีแฮงทุกคนครับฝากติดตามช่องน้อยๆเด้อครับจากช่องปัญญาพากินครับบ่ว่าสิเป็น Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ ฝากเพจด้วยนะครับ ปัญญาพากิน มื้อนี้ก็ที่ได้ลำลาพาจากครับ มื้อนี้ก็ที่ขอกราบคำว่า ขอบคุณคร
ครัับผม
บ